เคยรู้สึกไหมคะว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับร้าน Legend Shop ปัญหาของหนูก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของหนูเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน Legend Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ในเกม Ragnarok V Return นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องอาชีพต่างๆนะครับที่เปิดให้เล่นในเฟสแรกของ Ragnarok V Return นั่นเองครับว่ามีอาชีพอะไรบ้างนะครับ แต่ละอาชีพมีคลาสอะไรยังไงบ้าง แล้วก็สกิลอะไรบ้างนะครับที่โดดเด่นนั่นเองนะครับอ่ะก็จากที่เพื่อนๆได้เห็นในหน้าจอนี้นะฮะก็จะมีอาชีพเริ่มต้นให้ทั้งหมดเนี่ย6 อาชีพด้วยกันนะครับ ก็คือจะมี Swordsman นะครับ มี Thief นะฮะ มี Archer นะครับผมนักธนูนะ แล้วก็จะมี Mage นะครับ มี Acolyte นะฮะ แล้วก็จะเป็น Merchant นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นคลาสแรก basic basic ของ Ragnarok เลยนะครับผมอ่ะแต่ทีนี้เนี่ยอาชีพทางเลือกต่อมานะครับจะมีพวก 2 1 2 2 อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ ก็สำหรับ Swordsman ในเวอร์ชันของ Ragnarok V เนี่ยเริ่มมาที่ 2-2 เลยก็คือ Crusader นะครับ 2-1 ที่เป็น Knight เนี่ยยังไม่มานะครับ ก็อาจจะต้องรออัปเดตในอนาคตนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าสำหรับ Swordsman แล้วก็ไปเป็น Crusader Paladin Royal Guard เนี่ยจะมีอะไรเจ๋งๆ บ้างนั่นเองครับ เริ่มจาก Swordsman ก่อนนะครับ ก็จะมีสกิลนี่ฮะ Swordsmanship Training นะ อันนี้ก็จะเพิ่ม damage ของการโจมตีธรรมดานั่นเองเป็นสกิล passive เนาะก็ต้องบอกเพื่อนๆนิดนึงครับ ถ้าเกิดว่าสกิลเป็นไอคอนสีเขียวแบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น passive ทั้งหมดเลยนะครับผม ต่อมาคือ Bash นะครับผมนะ Bash ของเกมนี้นะครับ ก็สร้างความเสียหายนะครับ 105%ของ P Attack เนาะแต่ว่าความเสียหายตรงเนี้ยมันก็จะอัพขึ้นตามเลเวลนะครับ แต่ว่าไอที่โชว์อยู่เนี่ยมันเป็น Bash level 1นะครับ แล้วก็ความพิเศษของ Bash เวอร์ชันนี้นะครับ คือเขาเนี่ยจะมีจำนวนการโจมตีที่ออกไปถึง 3 ครั้งเลยทีเดียวนะ ถ้าเกิดใครเคยเล่นเวอร์ชันอื่นอาจจะแบบ Bash แค่ทีเดียว damage hit เดียวใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยมันจะมีการโจมตีออกไปถึง 3 ครั้งเลยนะครับ ต่อมานะครับ Provoke นะ อันนี้ก็จะเป็นการดึงเป้าหมายหรือว่าดึง monster ลาก monster นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะเพิ่ม Attack ของเป้าหมายนะครับผม เป็นเวลา 100 วินั่นเอง ก็ถือว่าเป็นสกิลที่เอาไว้ชนบอส ลากมอนอะไรพวกนี้ได้ครับ ก็เหมือน Swordsman เวอร์ชันอื่นทั่วๆไปนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ increase HP regeneration อันนี้ก็จะเป็น passive เด้งเลือดนะครับ แล้วก็มี enhance bash นะฮะ อันนี้ก็จะลด cooldown ของสกิล bash นั่นเองครับ เพราะว่าสกิล bash เนี่ย cooldown หลักเขาเนี่ยอยู่ที่ 7 วิ ซึ่งก็ค่อนข้างนานอยู่นะ ก็ต้องอัพ enhance bash เพื่อช่วยลด cooldown นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี Magnum Break นะครับ Magnum Break ก็เป็นการสร้างความเสียหายธาตุไฟนะ 250%นะครับใน monster ในระยะ 2 เมตรนะครับ แล้วก็เพิ่ม Attack ให้เราเนี่ย 10%เป็นเวลาอีก 10 วินาทีด้วยนะก็เป็นคล้ายๆกับเวอร์ชันอื่นนะแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนการโจมตีเป็นธาตุไฟนะครับ แล้วก็จะมี Defender นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มเป็น buff นะฮะ PDEF เพิ่มขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมี Quicken นะQuicken ก็จะเพิ่ม Attack Speed แล้วก็ Move Speed ด้วยนะครับ ก็ดูจากคลาส Swordsman แล้วเนี่ย คือดูแล้วเล่นได้หลากหลายแบบเหมือนกันนะครับ คือถ้าเกิดเป็น Knight AGI ตีไวก็มีพวก Quicken เอาไว้ใช้ได้นะครับKnight Skill ก็จะมีพวก Bash มีพวก Magnum Break นะครับ แล้วก็ยังแทงได้ด้วยสกิล Defender แล้วก็ลากมอนด้วย Provoke ได้นะครับ ก็ถือว่าดูหลากหลายอยู่นะครับในคลาสแรกนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Crusader นะครับ Crusader ก็จะมี Shield Charge นะ อันนี้ก็จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแบบแอนิเมชันตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายแล้วก็stun ด้วยนั่นเองครับ แล้วก็จะมี Divine Protection ครับ อันนี้ก็จะเพิ่ม PDEF ให้กับเพื่อนในปาร์ตี้นะครับผม นะเป็นเวลา 600 วินาทีเลยก็ถือว่านานมากๆนะครับในส่วนของ Passive นะครับ ก็จะมี Shieldmanship Training อันนี้ก็จะเพิ่ม PDEF นะครับผมก็เป็น Passive แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น Enhance Shield Charge นั่นเองครับ ก็จะเพิ่ม Damage ของ Shield Charge ขึ้นไปอีกนะครับ Shield Charge ก็คือสกิลแรกนะก็เป็นสายโล่ครับ ต่อไปก็จะเป็น Holy Cross นะครับ Holy Cross เนี่ยก็คือจะสร้างความเสียหาย ต่อเป้าหมาย 3 เมตรนะครับ แล้วก็มีโอกาสทำให้เป้าหมายเนี่ยติดตาบอดด้วยนะครับ ก็อาจจะเอาไปเล่นในพวก PVP ได้ เพื่อช่วยให้ศัตรูปั่นป่วนนะครับผม แล้วก็จะมี Enchant Armor นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มเกราะเวทนะฮะ MDEF เป็นเวลา 12 วินะครับ แล้วก็ต้านทานสถานะ Stone แล้วก็ Freeze เป็นเวลา 15 วินาทีนั่นเองนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสกิลที่ดีนะ เพราะว่าจะทำให้ไม่ติดสถานะเหล่านี้ได้ แล้วก็ยังถึกขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็จะมี Holy Prayer นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม Attack ไปเลยนะ ใครคิดว่าเป็น Paladin เป็น Crusader แล้ว damage จะต่ำไม่ใช่นะ คือ damage ก็แรงเหมือนกันนะ ก็มี buff เพิ่ม damage นะ แล้วก็จะมี Increase SP ก็เป็น Passive ที่เพิ่ม SP ได้นี่ โอเค ต่อไป Paladin นะ Paladin ก็จะมี Slash นะครับ เป็นสกิลที่สร้างความเสียหายได้นะครับ แล้วก็มี Sacrifice แลกเลือดนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมี God Will นะ อันนี้ก็จะลดความเสียหายจากธาตุ Dark นั่นเองฮะ ลดความเสียหายธาตุมืดนะ แล้วก็จะมีเพิ่มเลือดนะครับ เป็น Passive แล้วก็มี Crush นะครับ อันนี้ก็จะสร้างความเสียหายเหมือนกัน เป็น P Attack เนาะ แล้วก็ทำให้ Def ของศัตรูเนี่ยลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ ถือว่าดีนะทำให้ศัตรูเปราะแล้วก็ใช้ combo กับสกิลอื่นได้นะแล้วก็จะมี Enhance Holy Cross นะครับ ก็เพิ่ม damage ของ Holy Cross เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมี Decrease Critical Damage นะก็คือถ้าเกิดเราเจอพวกสายคีเนี่ยไอตัวนี้ก็จะช่วยลด damage Critical ได้นั่นเองครับ แล้วก็สุดท้าย Divine Protection นะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เราเนี่ย ไม่โดน damage เป็นเวลา 5 วิ นะของ Royal Guard เนี่ยทางเกมก็ยังไม่ได้มีการอัปเดต skill มาให้นะครับ skill ก็จะยังเหมือนกับ Paladin นั่นเองนะครับต่อไปนะฮะไปแบบรวดเร็วนะฮะในส่วนของอาชีพโจรนะฮะก็จะยังไม่มี Assassin แต่จะเป็น Rogue ก่อนเลยนะครับโจรเนี่ยก็จะมี Attack Weak Spot นะอันนี้ก็จะเป็น สร้างความเสียหายนะครับแล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดพิษด้วยนะครับผม แล้วก็ทำให้โดนทุกๆ 2 วิก็จะโดน damage จากพิษไปอะไรประมาณนั้น แล้วก็มี Passive Double Attack นะครับก็อย่างที่ทราบกันนะ Add สายมีดเบิ้ลอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะมี Aggro Reduction นะฮะอันนี้ก็คือเหมือนกับว่า monster ในเกมนี้มันจะมีเหมือนกับค่า Aggro หรือค่าความโกรธความคลุ้มคลั่งอะไรแบบนี้ก็จะลดตรงนั้นไปได้นะคิดว่าน่าจะใช่นะครับแล้วก็ Enhance Attack Weak Spot ก็คือมันจะเป็น Passive ที่ Support ฮะให้ skill นี้เนี่ยตีแรงขึ้นนั่นเองครับนะแล้วก็จะมี Throw Poison นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการโยนขวดพิษไปนั่นเองครับนะก็จะทำให้เป้าหมายติดพิษด้วยนะครับผม แล้วก็จะมี Detoxify นะอันนี้ก็จะเป็นการล้างพิษนะเวลาที่เจอ Assassin ด้วยกันหรือว่าถ้าเกิดไปลงดันหรืออะไรที่มันมีพิษเนี่ย Detoxify นี่ก็จะช่วยให้ล้างพิษได้นั่นเองนะฮะต่อมาคือ Hiding นะครับ Hiding ก็คือ skill มุดนั่นเองนะครับก็มีทุกเวอร์ชันอยู่แล้วนะสำหรับ Thief นะก็มุดดินแล้วเนี่ยจะทำให้ตัวเราวิ่งช้าลงครับหรือว่าถ้าเกิดเราโจมตีหรือถูกโจมตีนะครับมุดดินก็จะถูก cancel นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี Enhanced Throw Poison นะครับอันนี้ก็จะลด cooldown ของ skill โยนขวดนะครับลง 2 วิเลยตั้งแต่เวลแรกเลยครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ Rogue นะครับ Rogue เนี่ยก็จะมี Snatcher นะครับอันนี้ก็คือจะเพิ่ม drop rate ต่างๆนะครับเพิ่ม Seni drop จากการฆ่า monster นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี Dagger Training อันนี้ก็จะเพิ่ม damage นะครับเพิ่ม damage ของเราไปนะเป็น passive แล้วก็จะมี Increase Dodge นะอันนี้ก็คือจะเพิ่มค่าหลบหลีกนั่นเองนะครับเป็น passive ส่วนใหญ่จะเป็น passive เลยนะแล้วก็จะมี Throw Shuriken นะครับตัวนี้ก็จะสร้างความเสียหายนะครับเป็นการปาดาวกระจายออกไปง่ายๆแบบนี้เลยครับแล้วก็จะมี Enhance Luck ก็จะเพิ่มค่า luck Enhance Movement Speed เพิ่ม Movement Speed ก็วิ่งเร็วค่า luck เยอะเอาตัวรอดเก่งนะครับแล้วก็มี Maximize Instinct อันนี้ก็จะเพิ่มโอกาส cri แบบ 100% เลย 3 วินาทีครับก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่น่าจะโหดเหมือนกันเป็น buff ที่ทำให้ cri ได้นะฮะต่อไปจะเป็น Stalker นะครับผม Stalker ก็จะมี Sticky Trap นะอันนี้ก็จะเป็นการโยน Trap ไปหาเป้าหมายนะครับแล้วก็ Reduce Movement Speed ก็คือลด Movement Speed 100% เป็นเวลา 6 วิด้วยโอกาส 100 เลยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มี damage แต่อย่างใดแต่ว่าทำให้ศัตรูตึงขาอยู่กับที่ได้นั่นเองนะแล้วก็จะมี Enhanced Hiding ครับผมก็อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเวลามุดดินเนี่ยตัวเราจะวิ่งช้าลงแต่ว่าถ้า up passive ตัวเนี้ยไอตัวที่วิ่งช้าลงก็จะค่อยๆหายไปนั่นเองนะครับแล้วก็ Enhanced Throw Shuriken ก็เพิ่ม damage ของการปาดาวกระจายของ class Rogue นะแล้วก็จะมี Enhanced Maximize Instinct นะฮะก็จะลด cooldown นะครับของ skill buff cri 100% นะครับ จะมีสต็อกอีกอันหนึ่งนะ อันนี้จะเพิ่มฮิตนะครับผมนะแล้วก็เพิ่ม Def Penetration หรือว่าเจาะเกราะนั่นเองนะครับ ก็ดีมากเป็น buff ส่วนใหญ่นะ แล้วก็จะมี Sudden Attack ครับ Sudden Attack ก็จะสร้างความเสียหายครับ แล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยติด stun นั่นเองนะฮะ ต่อมาคือ Absorb Shadow นะฮะ อันนี้จะลด Movement Speed นะครับของเป้าหมายนะฮะ แล้วมาเพิ่ม Attack แล้วก็ Defense ให้กับเรานั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี Enhanced Sudden Attack ครับ ก็จะเพิ่ม Damage ของสกิล Sudden Attack ไปอีกนั่นเองนะฮะ ต่อมาครับมาดูของนักธนูกันบ้างนะครับผม Archer นะครับก็จะมี Double Shot นะครับผมสร้างความเสียหายทั่วไปที่เรียกกันว่าเบิร์นนั่นแหละฮะนะแล้วก็มี Sling Shot นะครับอันนี้ก็จะสร้างความเสียหายเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมี debuff แบบลด Movement Speed ของศัตรูนะฮะแล้วก็ลด Attack Speed ของศัตรูได้ด้วยนะครับก็ถือว่าป่วนได้พอสมควรนะฮะแล้วก็จะมี Hummingbird Sense อันนี้จะเพิ่ม Attack ไปนะครับเป็น Passive แล้วก็จะมี Enhanced Double Shot นะครับก็ลดการใช้ SP ของ Skill Double Shot นั่นเองนะครับก็ประหยัด SP ได้นะครับต่อมาจะเป็น Charge Arrow นะ Charge Arrow ก็จะเป็นการสร้างความเสียหาย 400%นะคือก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ Double Shot นะก็เป็นสกิลที่สร้างความเสียหายอย่างเดียวเลยครับแล้วก็ต่อมาจะเป็น Enhanced Charge Arrow ครับก็จะเพิ่มสกิล Damage นะคือ Charge Arrow Level 1 ก็แรงอยู่แล้ว ถ้าเอา Passive ก็แรงขึ้นไปอีกนะครับก็จะมี Blood Crash นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายนะอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่าจะทำให้เป้าหมายเนี่ยติด เลือดไหลนะครับผมก็เป็นสถานะที่ปั่นป่วนได้พอสมควรครับแล้วก็จะมี Enhanced Blood Crash นะฮะก็จะลด cooldown ของสกิล Blood Crash นะฮะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยมันก็ cooldown 20 วินะครับก็จะต้องใช้ Passive ในการช่วยนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Hunter นะครับทางฝั่งของ Bard เนี่ยยังไม่ได้ปลดนะครับ Hunter เนี่ยก็จะมีเรื่องของ Paralyze Shot นะฮะอันนี้ก็จะทำให้เป้าหมายติด stun ด้วยสร้างความเสียหายด้วยนะครับแล้วก็จะมี Triangle Shot นะอันนี้ก็จะสร้างความเสียหายต่อเป้าหมาย 2 เป้าในระยะ 2 เมตรนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี Hawk Eye อันนี้จะเพิ่มค่า Hit นะครับเป็น buff นั่นเองนะฮะ Passive นะครับเป็น Enhanced Triangle Shot Increase Kill Target by 1 นะฮะ อันนี้คือปกติ Triangle Shot เนี่ยมันจะยิง 2 เป้าหมายใช่ไหมครับ แต่ถ้า Up Passive ตัวนี้มันจะยิงกลายเป็น 3 เป้าหมายครับ ก็จะช่วยให้ ทำ damage ได้หลากหลายตัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมี Quick Evade อันนี้ก็จะเป็นสกิลที่เอาไว้หลบนะครับพอหลบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้เรา 10%เป็นเวลา 3 ด้วยครับต่อมา Arrow Shower นะครับสกิลนี้น่าจะคุ้นกันอยู่แล้วก็สร้างความเสียหายในระยะ 4 เมตรนะครับ ต่อไปจะเป็น Enhanced Quick Evade นะครับ ตัวนี้ก็จะลด cooldown ของสกิล Quick Evade นะครับ เพราะว่าตัวสกิลเนี้ย cooldown ตั้ง 30 วิครับ ก็จะมี Passive ตัวนี้มาช่วยได้นะฮะแล้วก็จะมี Enhanced Attack Speed นะฮะ ก็คือเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้เราเลยเป็น Passive ถือว่าดีมากนะฮะมาดูในส่วนของ Sniper กันต่อเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ Sniper ก็จะมี Sharp Shooting ครับ ก็เป็นสกิลสร้างความเสียหายเพียวๆเลยนะครับแล้วก็จะมี Enhanced Arrow Shower นะครับ ก็จะเพิ่มสกิล damage ก็เรียกได้ว่าเป็น Passive ที่ช่วยเสริมของ Class Hunter ได้นะครับ แล้วก็จะมี Speed Walk นะอันนี้ก็จะเป็น buff วิ่งเร็วนั่นเองนะครับ ก็ดีมากนะแล้วก็จะมี Enhance Sharp Shooting ครับ ก็จะลด SP ที่ใช้เวลายิงนั่นเองก็ลดอันนี้นั่นเองนะอันนี้ปกติจะใช้ SP 40 ตัวนี้ก็จะช่วยลดไปได้อีกนะตามเลเวลที่เราอัพนั่นแหละนะครับต่อมาก็จะเป็น Shoulder Shot นะ อันนี้ก็จะสร้างความเสียหายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะลด def แล้วก็ M def ของศัตรูด้วยเป็นเวลา 6 วินาทีนั่นเองครับ ต่อมา Joy Shot นะฮะ Joy Shot เนี่ยก็คือจะสร้างความเสียหายนะครับ 300%นะครับ แล้วก็ลด movement speed นะครับ แล้วก็ attack speed ของเป้าหมายเป็นเวลา 12 วิ แล้วโอกาสลดก็คือ 100%ด้วยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นสกิลแบบยิงแล้วก็ป่วนสร้างสถานะสร้าง debuff ต่างๆนะฮะ แล้วก็มี True Sight นะ อันนี้ก็จะเพิ่ม Attack นะครับ เพิ่มโอกาส crit แล้วก็เพิ่ม crit damage ก็เป็น buff ที่จำเป็นมากๆอยู่แล้วสำหรับตัว sniper นะครับผม แล้วก็ Enhance Joy Shot นะครับ ก็จะลด cooldown ของสกิล Joy Shot นั่นเอง ต่อมามาดูอาชีพ Mage กันบ้างครับสำหรับอาชีพ Mage นะครับผมเริ่มแรกก็จะมี Firebolt นะครับผมก็สร้างความเสียหายธาตุไฟเวทนะฮะ 75%นะฮะ แล้วก็จะมี Lightning Bolt ครับผมนี่แล้วก็เป็นธาตุลมนะครับ แล้วก็จะมี Cold Bolt นะครับ อันนี้ก็เป็นธาตุน้ำนะฮะ ต่อมาก็จะมี Improve SP Regeneration Rate นะอันนี้ก็จะเพิ่มการเด้ง SP นั่นแหละนะฮะ แล้วก็จะมี Enhanced Staff นะครับ อันนี้เป็นการเพิ่มการโจมตีทั่วไปนะ เป็นการโจมตีเวทนะครับ เพิ่ม damage ใหม่นะครับ ต่อมาจะเป็น Fireball นะครับ ก็สร้างความเสียหายในระยะ 3 เมตรที่เรายิงออกไปนะครับ ต่อมา Thunderstorm นะฮะ อันนี้จะแตกต่างกับ Lightning Bolt นะฮะ แต่ก็ความสามารถก็จะเหมือนกันนะครับ คนละอันกับ Lightning Bolt นะแต่ว่าแรงกว่านั่นเองนะครับ เรื่องของระยะก็ต่างกันนะครับ ผมเรื่องของ cooldown อะไรอย่างนี้ก็ต่างกันนะครับ ก็ถือว่าธาตุลมมาแล้ว 2 สกิลนะครับ Frost Diver นะครับต่อมาเนาะก็จะมีการสร้างความเสียหายด้วยนะครับสกิลนี้แล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยติด freeze ติดแช่นะเป็นเวลา 3 วิด้วยโอกาส 70%นะครับแล้วก็จะมี Frost Diver Upgrade นะครับตัวนี้จะเพิ่ม damage ของสกิล Frost Diver ไปอีกนะครับก็ถือว่าภาคนี้อาจจะได้ใช้ Frost Diver เป็นการโจมตีหลักเลยก็ว่าได้นะครับต่อมานะครับ Wizard นะฮะ Wizard เนี่ยก็จะมี Fire Pillar นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับการสร้าง damage ธาตุไฟนะครับต่อเป้าหมายนะครับแล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยติด burn นั่นเองนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดใครเดินผ่านก็จะติด burn อะไรพวกนี้ไปครับแล้วก็มี Enhanced Bolt Relay นะตัวนี้ก็จะลด cooldown ของสกิล Bolt ต่างๆนะครับ 0.2 วิ ไม่ว่าจะเป็น Fire Bolt Lightning Bolt Cold Bolt นะครับมี Ice Armor ครับ อันนี้จะเป็นสกิลป้องกันเพิ่ม P Def เพิ่มป้องกันให้เรานะครับผม แล้วก็ต้านทานสถานะ freeze ด้วยนะ ก็เรียกได้ว่า Wizard ก็ไม่โดน freeze แล้วนะฮะ ก็ดีมากนะ แล้วก็จะมี Quagmire นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างพื้นดินไปที่กำหนดนะ แล้วก็สร้าง debuff zone นะทำให้เป้าหมายที่เดินผ่านตรงเนี้ย move speed ลดลง 40%นะครับ ก็คือหนืดกันไปทั้งวงเลยแบบนี้นะ4 เมตรก็กว้างอยู่นะฮะ ต่อไป Increase SP นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม SP นะเป็น Passive นะครับ Lord Vermilion นะฮะ ตัวนี้ก็สร้างความเสียหายเป็นธาตุลมนะครับ 40%แล้วก็เป็นวงกว้าง 4 เมตรนะครับ ต่อไป Contract อันนี้จะเป็น buff เพิ่ม M Attack ซึ่งเพิ่มค่อนข้างเยอะมากนะ ตัวนี้เพิ่มเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็มี Enhance Contract ก็จะลด cooldown ของ skill buff เพิ่ม M Attack ไปอีกนะ เพราะว่าตัวนี้ buff มัน 30 วิ แต่ว่าพอเรากด buff ไปอยู่แค่ 5 วิเองนะ อันนี้ก็อาจจะต้องมาช่วยลด cooldown นิดหนึ่งนะครับ ต่อไปคือ High Wizard นะฮะ High Wizard ก็จะมี Heaven Drive นะครับ Heaven Drive ก็สร้างความเสียหายธาตุดินนะครับ ต่อเป้าหมายในระยะ 3 เมตร แล้วก็มี Freeze นะฮะ Freeze กับ Frost Diver คนละอันกันนะ อันนี้จะไม่มี damage นะ แต่ว่าเป็นการแช่แข็งศัตรูแบบ 100% เลยนะฮะ Teleport นะ อันนี้ก็สามารถที่จะ teleport ไปในพื้นที่ที่เรากำหนดได้สูงสุด 5 เมตรนะครับ ไม่ได้มี damage แต่อย่างใด ก็เอาไว้หลบ skill ต่างๆ เล่นได้ผิวดีนะ Meteor Storm นะฮะเวอร์ชันนี้ก็สร้างความเสียหายเยอะพอสมควรแล้วก็เป็นธาตุไฟนะครับ เหมือนปกติทั่วๆไปครับ มี Enhanced Heaven Drive นะครับ ก็ตัวนี้จะเพิ่ม skill damage ของ Heaven Drive เข้ามานะครับ แล้วก็มีเพิ่ม M Attack นะ Passive แล้วก็จะมีเพิ่ม ลด cooldown ของ Meteor Storm นะครับ ช่วยให้ Meteor ได้บ่อยขึ้น และสุดท้ายก็จะเป็นเพิ่ม skill damage ของ Lord Vermilion นะฮะ ก็ทำให้ Lord แรงขึ้นนั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับก็คืออาชีพของทาง Acolyte นะครับ หรือว่า Priest นั่นเองนะฮะ ก็จะมีเรื่องของค่า heal นะครับ อันนี้ก็ heal ปกติเลยเหมือนเวอร์ชันอื่นก็คือ heal ให้เพื่อน heal ให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับ ตาม M Attack ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี Holy Light นะครับ ก็เป็นการโจมตีธาตุ Holy เป้าเดี่ยวนะครับ เอาไว้เก็บเลเวลอะไรต่างๆได้นะ แล้วก็จะมี Improve SP Regeneration เป็น Passive เด้ง SP นะครับ มี Passive Enhance Mate นะสำหรับพระสายทุบนะฮะ ก็เพิ่ม damage สายทุบไปนะครับ สายตีธรรมดานะ แล้วก็จะมี Enhance Heal นะครับ ก็จะเพิ่มค่า Heal ไปอีก 20%ของ M Attack นะ เพราะฉะนั้น M Attack ก็จะมีผลนะ แล้วก็ skill ที่ดีมากๆนะครับ ก็คือ skill Cure นะ skill นี้ก็จะ recover HP ของปาร์ตี้เรานะครับ 10 เมตร 50 นะฮะ แล้วก็ยังล้างสถานะต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็น Stun Silent Petrify Freeze นะฮะ Petrify นี่คือ Stone Curse นะครับ แล้วก็ล้างแบบ 100%เลย แต่ cooldown แอบนานนิดนึงนะครับ skill นี้นะ ต่อไป Decrease Agility ฮะ อันนี้ก็จะเป็น debuff ใส่ศัตรูนะครับทำให้วิ่งช้าลงนะครับ Attack Speed ตกนะ แล้วก็จะมี Blessing นะครับ Blessing เวอร์ชันนี้จะแปลกนิดนึงนะปกติถ้าเป็นเวอร์ชันอื่นก็จะเป็นการเพิ่ม stat ใช่ไหมฮะ แต่ว่าเวอร์ชันนี้เป็นการเพิ่ม P attack กับ M attack ไปตรงๆเลยนะครับ ก็จะแปลกใหม่นิดหนึ่งนะครับ ต่อไป class Priest นะฮะ Priest เนี่ยก็จะมี Sanctuary ครับ Sanctuary ก็เป็นการ สร้างอาณาเขตขึ้นมาแล้วก็ heal ให้กับเพื่อนในปาร์ตี้นั่นเองนะครับผม วันนี้แล้วก็จะมี Aspersio นะครับผม Aspersio ในเวอร์ชันอื่นๆ เพื่อนๆอาจจะ จำได้ว่ามันคือสกิลเปลี่ยนการโจมตีเป็น Holy นะฮะแต่ว่าเวอร์ชันนี้ Aspersio คือการเพิ่ม luck นะฮะเพิ่ม luck ก็ให้คิดซะว่า Aspersio เวอร์ชันนี้คือ Gloria นั่นแหละฮะคือค่าเพิ่มค่า luck ให้กับเพื่อนในปาร์ตี้นะครับ ต่อไปคือ Enhance Holy Light นะครับ อันนี้ก็จะทำให้ Holy Light ของเราเนี่ย damage แรงขึ้นนะครับ แล้วก็จะมี Enhance Sanctuary ก็จะทำให้ heal แรงขึ้นนะ แล้วก็มี Resurrection นะ อันนี้คือสกิลชุบนั่นแหละนะ ก็สามารถที่จะชุบเพื่อนได้นะ ปกติของ Priest อยู่แล้วต้องมีชุบนะฮะ แล้วก็จะมี Safety Wall นะฮะ Safety Wall ก็จะการป้องกันระยะประชิดนะครับผมกันให้เพื่อนได้กันให้เราได้แล้วแต่ที่เราวางไว้ครับ แล้วก็จะมี Increase SP นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม SP นะครับ เป็น Passive สุดท้ายของ class Priest นะฮะคือ Magnus นะ Magnus ก็เป็นการสร้างเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเป็นธาตุ Holy นั่นเองนะครับผมต่อมานะครับ High Priest นะฮะ High Priest เนี่ยสกิลแรกที่จะได้ก็คือ Mighty Heal นะฮะก็คือจะเป็นการ heal นั่นแหละ แต่ว่าแรงขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมี Shackle นะอันนี้จะเป็นการสร้างความเสียหายนะเป็นธาตุ Holy ด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยลด Movement Speed นะครับโดนลด Movement Speed ก็เป็น damage ด้วยเป็น debuff ด้วยในตัวนะครับ ต่อมาจะเป็น Assume นะ Assume เวอร์ชันนี้นะครับ ก็จะเพิ่มทั้ง PDEF แล้วก็ MDEF เลยนะครับผมรวมอยู่ใน buff เดียวไปเลยง่ายๆครับ แล้วก็ Enhance Mighty Heal นะครับ ลด cooldown ของ Mighty Heal ลงนะครับ เพราะว่า Mighty Heal เนี่ยก็ cooldown อยู่ที่ 7 วิอันนี้ก็จะช่วยลดได้นะครับ แล้วก็จะมี Enhance Holy Element นะฮะ ก็คือจะเพิ่ม damage ของธาตุ Holy นั่นเองนะครับ ก็ดีมากๆนะแล้วก็ Enhance Magnus นะครับ ก็เพิ่ม damage ของ Magnus นะ แล้วก็ Potential Burst นะ อันนี้จะเป็นการเพิ่ม M Attack นะครับ ให้กับเพื่อนในปาร์ตี้ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่ม Attack Speed ด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นสกิลที่ใช้ได้ทั้งสายเวท สาย sup หรือว่าสายทุบเลย ก็เป็น buff ที่ดีมากนะ สุดท้ายครับก็จะเป็น Divine Punishment อันนี้ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายเวทนะฮะ เป็นธาตุ Holy นะครับ แล้วก็โดนในระยะ 2 เมตรด้วยนะครับ ก็ ว่าเป็นอีกหนึ่งสกิลที่น่าสนใจมากๆนะฮะ มาถึงคลาสสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือ Merchant หรือว่าพ่อค้าแม่ค้านะครับผมก็จะมีสกิล Push Cart นะ อันนี้ก็จะเป็นการเรียกรถเข็นออกมานั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมี Cart Revolution นะ เป็นการเอารถเข็นกระแทกหน้านะครับ ก็สร้างความเสียหายได้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี Discount นะครับ ก็คือจะซื้อไอเทมได้ถูกลงนะครับผม แล้วก็จะมี Increase HP นะครับ ก็เพิ่มเลือดนะครับ เป็น Passive แล้วก็จะมี Change Card นะ ก็สามารถเปลี่ยน card ได้ ต่อมาก็จะเป็น Enhance Cart Revolution นะ อันนี้ก็จะลด cooldown ของสกิล Cart Revolution ได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมี Crazy Uproar หรือว่าบางคนอาจจะคุ้นในชื่อ Loud Exclamation นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มค่า Strength นั่นเองนะครับ แล้วก็ Overcharge นะฮะ อันนี้ก็เวลาขายของก็จะได้เงินมากขึ้นกว่าอาชีพอื่นนะฮะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับสกิลที่เรียกได้ว่าแรงมากของพ่อค้าเลยก็คือ Memmonite นะฮะสกิลนี้ก็จะสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างแรง แล้วก็ต้องใช้เงินในการโจมตีด้วยนั่นเองนะฮะต่อไปนะครับก็จะเป็น Blacksmith นะฮะ Blacksmith ก็จะมี Axe Pole นะครับที่สร้างความเสียหายได้แรงไม่แพ้กับ Memmonite เลยนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมี buff Adrenaline Rush นะครับที่เพิ่ม Attack Speed ได้ 5%นะที่เหลือก็จะเป็น Passive ซะส่วนใหญ่นะครับ Passive ก็จะมีพวกแบบ ใช้เซนีน้อยลงเวลาที่เราใช้ Memmonite นะครับ craft ของนะฮะหรือว่าอันนี้ก็จะเป็น Passive เพิ่ม Attack เพิ่ม Hit นะครับมี Passive ในการ ดูแร่อะไรต่างๆ หรือว่าทำ Smelting Research ก็คือเป็น Passive หลาย ๆ อันที่มันทำเกี่ยวกับ Life Skill ได้นะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มค่า Strength นะฮะมีลด SP ของเวลาใช้ Maximize Power นะฮะต่อมานะครับก็คือจะเป็น White Smith นะครับผมก็จะมี Increase Critical นะฮะอันนี้ก็เพิ่ม Critical Damage ของพ่อค้า 25%แสดงว่าพ่อค้าเนี่ยจะเล่นสาย cri ได้นะครับ แล้วก็จะมี Meltdown นะครับ ตัวนี้ก็จะสร้างความเสียหายด้วยนะครับ แล้วก็ลดเกราะ PDEF ของศัตรูด้วยนะแล้วก็จะมี Cart Boost นะ อันนี้ก็จะเพิ่มวิ่งเร็วนะครับผม แล้วก็มันจะลดพวก movement speed reduction หมายความว่าถ้าเราโดนพวก slow พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ เราใช้ตัวนี้ในการช่วยล้างตรงนั้นได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น enchant อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับ life skill เหมือนกัน ไม่ได้มีผลต่อการต่อสู้นะครับ แล้วก็จะมี enhance meltdown นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม skill damage ของ meltdown เข้าไปอีก ต่อไป Cart Termination นะครับ ตัวนี้ก็จะสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างแรงมากๆนะครับ เป็นการโยนรถเข็นระเบิดขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง 2 เมตรด้วยนะครับ แล้วก็ increase cart termination นะครับ ตัวนี้ก็จะลด cooldown ของตัว cart termination ได้อีกนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะ โอเคฮะ และนี่ก็คือการพาดูอาชีพทั้งหมดนะครับ ที่เปิดตัวมาในครั้งแรกของ Ragnarok V นะฮะก็เรียกได้ว่าแตกต่างจาก Ragnarok ทั่วๆไปนะครับ ก็ปกติอย่าง Swordman เนี่ยอาชีพแรกที่เปิดมาก็น่าจะต้องเป็น Knight ใช่ไหมแต่ว่าเวอร์ชันนี้เล่นมาเป็น Crusader เป็น Rogue อะไรแบบนี้ครับ ก็ถือว่ามีความแปลกใหม่อยู่บ้างนะสกิลก็มีความแปลกใหม่ แต่ก็ยังคงมีความเป็นสกิลเดิมของ RO ยุค PC อยู่บ้าง อย่างเช่นแบบสกิล Bash สกิลอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะ100%แต่ก็ยังใช้ชื่อที่เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูแล้วกันเพื่อนๆดูแล้ว อาชีพไหนน่าสนใจก็ลองคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าแต่ละอาชีพอ่ะ มันมีแบบพวกลด movement speed อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะมากๆนะพ่อค้าอาจจะเป็นอาชีพที่น่าสนใจ เพราะมันมีแบบล้าง movement speed ตรงนี้ได้ อาจจะเล่นจริง ๆ แล้วอาจจะแบบเรื่องวิ่งเร็วอะไรพวกนี้อาจจะมีผลมากๆนะครับ แล้วก็พีทก็ถือว่า ดูดีอยู่ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมี skill ล้าง buff ตรงนี้ที่ผมชอบมากๆนะครับโอเคฮะก็เพื่อนๆสนใจอาชีพไหนก็ลองคอมเมนต์กันดูนะฮะก็ตอนนี้ยังเป็นแค่ช่วง closed beta นะถ้าช่วง Open Beta มาเมื่อไหร่ แล้วมีอาชีพอะไรบ้าง เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันตอนนั้นอีกทีหนึ่งครับว่าอาชีพไหนจะน่าสนใจบ้างนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะแล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ